เจ้าฮิกาวะกาวาโกเอะนะครับ นี่ก็ผูก เดี๋ยวมาหาความหมายกันอีกทีหนึ่ง เราก็ไม่เข้าใจความหมายกันนะแต่เราเดินตามเขาก็ไปก่อนนะครับ เห็นเขามีป้ายชื่อมีอะไรเต็มเลยเนี่ยมันคือมันหมายความว่ายังไง เนี่ยเต็มเลย เราก็ไม่เข้าใจความหมายนะ อ่า ข้างบนด้วย เป็น ตัวอักษรเต็มเลย
เขาเขียนขอพรแล้วเขาก็จะมาฝากไว้อะค่ะ เหมือนเขาเหมือนที่เขาทำจดหมายอะค่ะพี่
อ๋อ เขียนขอพร
เอาเอาอะไรนะเอาอ่ะ เหมือนที่เขาเอากุญแจคล้องของไว้อะ
อ๋อ คือเขามาเขียนขอพรกันทีนี้แล้วเขาแขวนเอาไว้ โอ้โหไม้เขาโตเนาะ นู่นนะ ต้นใหญ่ๆทางนู้นใหญ่กว่าอีกเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน อ้าวไปทางไหนแล้วล่ะ
ไปหาถ่ายรูป
ไปทางนู้นกันแล้วนะซ้ายมือ อะ กินฉี่เหรอ
อะไร
หืม
ไม่รู้กลิ่นไหม
กลิ่นมันกลิ่นมันฉี่คนเมื่อกี้เดินผ่านออกมา
มีสิทธิ์ค่ะ
อืมกลางคืนคนมาฉี่กัน ดอกอะไรป้าบน
กล้วยไม้ดินค่ะ
กล้วยไม้ดินอืม
กล้วยไม้ดินนะ
นี่ที่เขาบอกเป็นซากุระนี่เขามาแต่งชุดกิโมโนแล้วจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นี่เอง นี่ เห็นแล้ว
ตรงนี้มันบาน
ขาวไปหมดเลย
ใช่ใช่บานมากค่ะนี่ตอนนี้กำลังบาน
กำลังบานจะร่วงด้วย ใบไม่เหลือเลย จุดนี้นี่เองดูดูในน้ำข้างล่างสินั่นน่ะ ดอกซากุระร่วงน่ะเต็มเลย โอ้โหดอกซากุระร่วงเต็มเลย จุดนั้น เนี่ย คนเขาจะมาถ่ายรูปกันที่เนี่ย เขาแต่งชุดกิโมโนมานะแต่เราไม่ได้แต่งหรอกคือเพราะเราผู้ชาย เขามาถ่ายรูปกัน สวยๆ นี่ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะที่ศาลเจ้าฮิกาวะนะครับมีดอกซากุระเต็มไปหมดเลย นั่นน่ะก็พายเรือ ก็ถ่ายดอกซากุระกันทั้งนู่น ถนนซากุระ อีกเช่นเดิม แต่คนที่เขามาดูกันเขามาดู พายเรือเก็บดอกซากุระกันนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วได้บ้านแล้วได้ไม่ไม่ต้อง
อยู่กับดอกซากุระ สองวันแล้ว วันนี้ก็ซากุระอีกวันหนึ่ง เนาะ เออ เบื่อกันหรือยังเราเป็นเพื่อนกับดอกซากุระ ดูสิเนี่ย อ่ะตอนนั้นมีมีคนพายเรือด้วย ซากุระที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย สีขาวหมดเลย ถูกไหมครับ แต่จะมีอยู่ นี่ครับ สีชมพู เป็นซากุระสีชมพู เนาะตรงนี้มีอยู่สองต้น สามต้นนะมีสองต้น อันนี้จะเป็นโทอิโทอิซากุระเนาะที่เราดูชื่อกัน คนก็ชอบมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย เพราะว่าสีเขาเป็นสีชมพู มันตัดกับสีขาวที่ มีเยอะ แต่สีชมพูมีน้อย นี่คือดอกซากุระสีชมพูโทอิซากุระที่ ถ่ายรูปให้ชมกัน วันนี้เป็นอีกสองสามต้นที่อยู่แถวนี้ ที่ศาลเจ้า นะครับ คาวาโกะนะครับ วันนี้ก็พามาชม สวยสวยสวยใกล้ๆเลย เนาะตรงนี้นะเออ เป็นเป็นอีกวันหนึ่งกับต้นดอกซากุระที่ศาลเจ้าที่คาวาโอะนะครับ คนเยอะแยะเลย ก็เขามาแต่งชุดกิโมโนแล้วก็มาถ่ายรูปกัน เป็นต้นซากุระเหมือนกัน แต่บรรยากาศคนละแบบที่เราไปดูเมื่อเช้าก็ไปดู อันนี้ก็อีกแบบ อันนี้เป็นคลอง คลองริมถนนที่เขาว่าโก มุมมันจะมีสีเขียวอยู่ข้างเลย เห็นไหมเป็นดอก สีก็สีเหลืองๆแล้วต้นเขียวแล้วก็มี แล้วก็มีมุมของของคนก็แต่งชุดกิโมโนมา เนาะ <laughs> สวยสวยสวย ก็ลอยข้าม เป็นตุ๊กตากระต่าย เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่เข้าใจความหมายเนี่ยเขาเป็นตุ๊กตาเนี่ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยเขาเอามาลอย ลอยข้ามทำไม เนี่ยเพื่อนเพื่อนใครรู้บอกหน่อย ผมไม่เข้าใจอย่างนี้ลอยนะลอยคู่กันด้วยแล้วเป็นคู่รักกันนะ นะหนุ่มสาวด้วยมั้ง ลอยไปแล้วลอยไปแล้วลอยแล้วจมให้จมให้จมให้จมไปแล้วจมไปแล้วเนี่ยเนี่ย เออ อืมตกปลากันเนาะ ขึ้นปลา เด็กๆเขาจะตกปลากันในโดยโดยโดยที่ตกปลาอืม ตกปลาให้ได้เขาเกี่ยวจะมีเหมือนตะขอเกี่ยว <laughs> เออเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เกี่ยวได้ไหมได้ไหม เกี่ยวได้ไหมได้ไหมได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เกี่ยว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 ปลาเกี่ยวปลา <laughs> ยังเกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวยากเหมือนกันนะอ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้วนั่นน่ะได้แล้ว <laughs> ความความศักดิ์สิทธิ์ของศาลที่นี่นะคนคนที่เป็นคนทางญี่ปุ่นเข้ามาแล้วก็จะมากราบไหว้ขอพรกันที่นี่นะ เนี่ยเราจะสังเกตเขาไหว้เขาจะเอา อะไรเนาะเป็นเหมือนทำบุญนะเนาะใส่ลงไปในนั้น แล้วเขาก็ไหว้ แบบ ขอพรกัน ก็เหมือนทางไทยเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ อืมขอพรนั้น เขาเข้าแถวกันนะ เรียงกันเลยนะเห็นไหมต่อคิวกันเลยเวลาเข้าแถว เออ อ่านี่นะครับคนต่อไปก็เข้ามา เข้ามาแล้วก็ มีเหรียญโยนปื้อปื้อเหรียญอะไรไม่รู้สิเป็นเหรียญน่าจะเหรียญเหรียญเงินนี่แหละนะ ศาลเจ้าที่คาวาโกะ ข้างในเป็นอะไรเราก็ไม่เห็นนะ
มันมันอร่อยกว่า
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรเนาะอยากจะรู้จังมันอร่อยอ่ะ มันมีเหมือนมีมีถั่วเหลืองมีงา มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
เอาชื่อให้ดูหน่อย
ไหน
ต้องแปลเป็นไทย อันนี้เข้มเดี๋ยวทุกคน มันคือของไทยบ่เนี่ย
อ่ะ อันนั้นขนมโดเรมอน
อืมมันบ้านหลาม
วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น เนี่ยวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์เขาก็ มากัน มาพักผ่อนมาเที่ยวอย่างวันนี้เนี่ยที่นี่คือศาลเจ้า ที่เมืองคาวาโกะนี่แหละอันนี้เป็นศาลเจ้า ตรงนั้นก็เป็นเมืองเก่า เนี่ยก็มาไหว้ขอพรกันศาลเจ้านี่ศักดิ์สิทธิ์นะดูจากคนมา ไหว้กันแล้วนี่ถือว่าเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะคนมากันเยอะมาก อืม รถเมล์รอขึ้นรถเมล์กันครับ จากวัด ชิน ชินชินโช รถเมล์ก็ไปแต่เรายังไม่ขึ้นเรารอ เมื่อเช้าเรามาแล้วรอบหนึ่งตรงนี้ ขามาตอนนี้เป็นขากลับ เรากำลังเดินกลับไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ กลับแล้ววันนี้เดินทั้งวันแล้ว ตอนนี้ที่ญี่ปุ่น หนาว ช่วงเนี้ยทุ่มหนึ่งเนี่ยหนาวหนาวมากเลย เดินเดินกันเนี่ยสอนอนี่ไปแล้วคุณสีเนี่ย หนาวฮึดฮัดฮึดฮัดแล้ว เออเนาะ